ตรงกาแฟเลยทุกคนนลยเยียมชอบวเป็นล่าเซาทุนเครื่องพร้อม <c oughs> <c oughs> หัวป่าเรือบ้านนี่เดี๋ยวเมื่อค <c oughs> ืนนี่เนะ <c oughs> าะทักทายสบายดียามเศร้าทุกคนเลยใน,นก็ประมาณโม,มงสี่โมงห้าโมงแล้วทุกคนเลยไปไแจ้งเลยยังเมือดอยู่ย ไปจะได้ออกไปหาลัดไก่ตอนเศร้าทุกนกระถิมมันสีงแจงหน่อยก่อนตัวคมตัวหมแบตมันเบิดไฟทุกคนเลยเบนห่งทางไปมันเห็นทางกันหน่อยก่อนจะออกเสียงไก่คันไล่ลายกินกาแฟกันทุกคนนียตอนนี้เราก็อยู่แจงมือดีมือที่สองทุกคนนลตอนเศร้าของมือที่สอง หลังจากกี่กับฟแล้วก็ไปหาละกเส้าไก่ขันไลหลายไก่เราในพานดอนกันไปละไปหาลักเสา <c oughs> ก็ได้ผ่านเกตกักกนในผ่านบานบาน,นายังเหลือแต่บ่าวทำอะไ้ออกกคนนี่เกี่ฟได้จะออกมันสีแจงเห็นทางก่อน ใกล้กับไรทุกคนเลยหลักกเลยไก่ที่เขาใกล้ๆบินพึ่งไปพึ่งไปต่อก็บ,บอกมาทนั้นตัวนึงแลนแลนมาไปอยู่ไก่ทุกคน,นยิงบทุทันมันบางภูมิไม่แน่แน่ไปแนม่มาแลนคืนเลยเขาป่าเนี่ย,นนยม่ใช่โลออกไปหาแคบทุกคนเลยไม่ใชไปหายามเบ็ดน้ำทุกคนยามเบ็ดกับมองใส่ไว้นะตอนนั้นอาจจะลอยเล เช็ดีกินในตอนนั้นทุกคนเลยไก่ป่ายากละ่ะไปไปกันเลยทุกคนเอาเลยทุกคนเลยมายามกับหมานะทุกคนปอกๆเลยละ่ะห่มร้อยกระเล่นทุกคน องเฮาใส่เบ็ดใส่มองสำได้ไก่ไเติบตัวกันแต่ดได้กระเล่นเอาก่อนนะคนนะึงแต่ทานาหนาไปเลยทำเรียบคนเลยทำไปได้น้ำปันเศร้าด้วยอันนี้เขามาหอดหมองเฮาใส่เบ็ดใส่มองเลยทุกคนเลยห่หวยน,นี้แหละถือบุ๊คถือแค่แนบพอได้กินปันเศร้าทุกคนเลยพอไปหาลับเศร้าก็ได้แต่กระเล่นตัวเดียวอยันนี้หยาบมึงเบ็ดมึงมองแล้ว 是蛮吧。 พอสมควรู่ทุกคนเลยว่าป่าป่าเขื่อนเลยพอได้ปีงอยู่ได้ปันเสาอดีทุกคนเลยอาบน้ำตอนเศร้าหนาวเลยทุกคนเลยน้ำเย็นเย็นไม่เป็นน้ำบกหินเลยนี่ผู้ย่มด่างนี่หลังนึางทุ่งผู้ด่างตอนนี้ห่างทุกคนเลยถือถือตัวใหญ่ทุกคนเลยไปกันเลยด่างนี่คือสรงคือบ่เป็นแต่ถือทนเลยก็บนเองบนติ่งไปสัง <Play. S 2> ถึงถึง,ถงลองยามเบิ้งทุนเอาสิได้ป่ะรูดไว้จำกันเลย น้ำเย็นขนาดนทุกคนเลยเด่นดางนี่ก็ได้สามโต้ทุกคนคนป่าใหญ่ได้แดงนี่ป๋ตไปไตไปไาต,ตัวไป่ายไทยทุกคนตัวใหญ่ได้ทุกคนเลยสามโต้ีิตรไปไทยหลายขนาดนะสองโต้จะสามแทนเลยสามโต้ป่าในเสียบคนปิงมันดีเลย เราหยามองเลยทุกคนเลยไม่ได uh, ้คร <the> ับผาเราหยาเบ็ดทุกคนเราเบ็ดเราเสโลเติมสิมาโนเบ็ดทุกคนเลยลุ้นกันต่อทุกคนอันนี้มีการแล้วทุกคนขันตีอยู่ดูดทุกคนเลยอ๋อตัวปดุ๊กปดุ๊กปดุกตดูมุกใหญ่หนึงทุกคนอ๋อตัวใหญ่ทุกเนาะ ดับผลึกเลยทุกคนเลยระดูไงคน่ยามหลังต่อไปเลยทุกคนเลยซุ่ิมปถือเบืงหลังต่อไปคันปติเลยอขอกเลยปถือเทียมเกาะไม่อเบื้องหลังนี้ทุกคนเลย,ด,ยดึงลูกเล็กขนาด thử thức của nó ý thức ý thức yên thì yên thức yên. À, ý ใหญ่ขนาดใหญ่ละเอียนกมนเลเอหมานเลยทุกคนเขียนใหญ่นะ้ตุสมค่กคหมาทุกคนหลังนี้กัดชีดดึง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 ดึกทุกคนเยใส่มีการอย่้งนึง ปรกดบอกว่าปกกกเดอจกดใหญ่เติบนะนี่ค mm. ือปกดกฏคนนด้หมานนนเดี๋ยวเราเลาะเทืองไละบดยังประมาณมองสิปลายหลังนะนนี้ บิดขยามแล้วละทุกคนเลยถึงบิดถึงมองไปดาวชีเมื่อก,กล,ออลับมาแคมละทุกคนเลยเขาในพานขาไปรัดเส้เทอหมานทุกคนขาไอ้ดอนเทอมานตอนในพานเกตเพื่อนทุนเลยเพราะนินเสียงตึมบาดนึงนด่งท,กกทุกคนเลยมันเธอไกลปลาเลยทุกคนไปลุ้นมกันทุกคนเ,ยเ,นเ,นเลย <c oughs> ่ไย,ยเป็นขาดสายนึ่งนี่งอีกสองหลังมัึงยวยจเบียดขั้นนะอ่อเป็นนะอม,มองเสียก็ผ้หญเบียนมองเสียเห็นมองมันปงเอง่นี้มันดึงหลายเท่อะไรมันหลุดได้มันิตใจอืมความดีปอตงเ่ เสกินปลานี่แหละมืนนี่ปลิตตัวใหญ่นอ,อดดกว้าวตัวใหญ่เลยม,มองมาืซ้มองถืงเอเลไปไทย,นย่นะปลาตองไปไทยก็ปลาตองปลาตองไ<ะ>ลาย, <laughs> ส,าย,ายสมโตัวใหญ่นะตน้อยตัวให่ มาแคมป์ในทวดเลน่ะป่ากันแล้วเต็มมากเลยเอาเลยเลยสามเสานี่นทวดเลโอ้โหสามตัวก็บสามตัวใหญ่เลยนะทั้งปกติเย็นพร้อมนี่ก็แม่นนะเพื่อน <th inclusive stress> ไปไทยเพื่อนไปยังปลาราปลาราไปไทยได้เนี่ยเลย ปลาไเดหบอกไมได้หมานว่าเจ้ามอนี่บเลย้ยันไกลันเได้ไเ็ดบูบุบลยัดแมยกายกไัจบูบุบอีกเขาไปหามเห็นเอาเลยแคไปทางใดเงินเตมมอันเงได้เยอะตีมันฮักเออเสียดายเนาะเห็นลายตัยุข่อยไรได้เ ในพานนี่เด้มมานบ่บ่แต่ปลาเขากัดมดลำตัวเฮ้กัดนมดตที่ว่าเห็นยิงกปลาตึ่มมาหนึ่งยิงกปลาได้ทนมันทำมาเวหมมนเนาะเมธาเมเธาเบิ่นในพานพิ่ละในพานบรรนาเพิ่มาหลังเส่เพื่อจะหมานอยู่ด้ยเพเบ็ดเพื่อกลายเนี่ยสองในพานเพื่นปลดป่าได้เพื่อหมูหมันเด้ <laughs> มือนี่เขาหมานมือน,นี่เลยเออบ่หมานละปล่อยเพลินปลดปูปลดปลาให้ยุให้กินได้บมดน,นี่ได้จนเฮ่านี่นะเครื่องกระซามทุกคนเลยว่าแล้วแต่เก่าในหมานเรื่องเสเวิตเซมองนี่ถ้าลองรุ่นกับในพานบรรน,นาเพลินเลยชิหม,มานกันเขาบอคนเลยไอ้ดอนมันกำลงังปีงปลาเลยปีงปลาถ่ายานในพานเพิ่นยังในพันบรรน,นาพระธรรมฮอดเถอะ ปีงปากปากับปลายไทยคักท่านหนไรมันปีงนะแต่คยคนเอื้นบุคือกันได้เอื้นปลาไหลไก่บ่ปลาไหลไก่บ่อเอียนนี่ได้ให้ในกินเอียนนี่ต้มสมบ่จะบุกินเอียนบ่บุ <laughs> กินเดียนนะเดหม,มนี่ไหม เสบนี่แหละปีงป่านี่ยคักคยังนี่พอจะหยามขึ้นมาเห็นว่ากินแต่ป่านี่ป่าหมักแล้วเนี่ยวะเพราจะหมักป่าป่าหมักแล้วนี่ยปีงเสบป่านี่ยได้ขนาดเออจะหมักป่านั่นเนาะป่านั้นซีนมันขาวพูดมันแค่มาขาวๆกันละขาวๆอย่างเดียวเนาะป่ากันหนีไปบ้อยทุกคนเลย นี่ปรากดนะนี่พวาขาวๆนะ่ลอยแล้วเดี๋ยทาไฟเป็นทาตมันเป็นอะไปค้างเลยวได้ยังไงปลาขอกั้งนคนเลยลงน้ำบริเปียกในป่าเลยได้ควันมีแนวกั้งตัวหนึ่งยังเป็นเนี่ตัวปลาดุกเอ,อาไปปนเมล็ดคนเลยยานบริแนวกิ่แล้วปนปลาดุกนี่ต้มเอียนจะเห็นเมนูต้มสมเอียนในป่าได้ไหม เอียงับบักใหญ่โดดเดียนกะสุดยอดเลย <c oughs> ในผ่านบรรนา,นรรารเพื่อกมาหัวทุกคนเลยขณะเพื่อ,พอได้ป่าเอียนแน่ปราคอจนแน่เ่อได้หลเลยเพื่อได้ต้มสมเอียนใส่กันเลยเป็นสามโต้มาด้แต่สุดเด็ด,ไไดทุกคนเพื่อได้ไก่เลยเพื่อได้ขะโอ้พีเลยอย่าบอกว่าเกลือเข่าคู่มือสิที่อะไรอ่าเถอะเพื่อได้ไก่แม่ทุกคน,นไไกลเลยขณะ ไก่แม่บนนี่นี่ได้ไก่ป่าทั้คนเอ้ยนี่นะเห็นจะด้ไก่ป่านี่ลวกไว้บ่ลวกลวกขนเมียนเนาะปิงป่าเขากะมันจวดจวดด้วยได้นี่นี่ลเลยแส่บนะยยังเบาเลย อีปลาขาวนี่คักโลดนี่ยปลาปดเนี่ยปลาดุ๊กปลาขอกั้งเมนูถือว่าหลายอย่างนะคนเลยต้มเอี่ยนพร้อมปิ้งเทลาร์จิตต้มเอี่ยนนะคนเลยไอ้ดอนกับล,ลูลกไก่ลูกไก่เทือกแมลงขึ้นหมานลูกเอาแม่หมานก่อนอันนี้ก็เอี่ยน หัวไปลอยละเอียดกันเลย้าดจะต้มกคนเลยปิ้งปลากระสุกแน่เลยเนาะหมดแดงเอายู่เถิงมาทุกคนเลยอุ๊ยกระสือสานมันออกมาลงมาเลยโยนลงเลยโอูเหไบเลย นี่นี่มามามาพวกเนี่ยก็หลายเติบได้พราะอะไบ้พราว่หลายละอืมเซโมเด้งเราไปต่แซ่บได้ทวนไดบัดนี้นะต้มเอียนเขากะแต่ว่าปลาเขานี่ก็สุกแน่แล้วนะสามปีงสุกแน่แล้วนี่เหลือแต่ฝากคนเนาะพอได้สุกเถื่อ่าแต่ต้มเอียนเขาก็ไปจะแซ่บไปได้ มาทุกคนเลยถูกเรือป่ากันเลยเต้ยไปจะแซ่บต้มเอียนอีนำใส่สำเวนนำใส่สำเวนแซ่บได้เนี่ยได้มาๆทุกคนเลยเข่าขี้น้ำกันได้เข่าเขาเศร้าทุกคนเลยกินตอนง่ายภารกิจได้อันนี้กินตอนเศร้าตอนเศร้าก็ประมาณยูสิบเอ็ดโมงป่ายเดี๋ยวนี้กะว่าตื่นเศร้ามาก็ได้ไปรัดเศร้าเลยพฤกิณขขาเศร้าเนาะมาถึงกินบาดเดียว

เห็เนนแจ้งยอดแจ้งเพียบนะกินสัตวกินไปใช้บริกินแล้วมาอนี่ยค่ะได้อยู่มหาหาได้ได้นะเนาะมหาหาพอได้กินลองกินมากันใน่านใหญ่เพื่อนหนิบุญญาเนาะพอได้กินกน,น,น,นีนนนน่แล้อพอได้กินเนาะมีแต่ในผ่านใหญ่เนี่ยนะนี่เห็นตัวตึงนี่หน, <c oughs> นอดหน้าทีม,ทมตัวตึงเลยนี่นะหน้าทีมบขได้กันเป็นเฮ่เลยนี่ยไหน มือนีพ่นฟาดเลยในีผ่านใหญ่ได้ไลยแซงใน่านใหญ่พ่นอะไรได้เนี่ได้ยพ่นนี่เอาแล้วมือนี่ไก่ป่าไก่พ่นมาเถเที่ยดได้เที่ยดแล้วเนาะม,มันนี่ว่ายังเอาแล้วยำแซงนานแล้วในผ่านใหญ่นะเออ่ยแซงในผ่านใหญ่ยาเนาะ เปื่วยขักเียนกันแล้วเนาะสารนู้นเ่อยขัดปกติจะบุกินเนาะ้เขาบริกนเดือดออกดลว นะทุกคนเลยหลังจากกินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วก็นายพานพงทิดจีไก่ไห้ทวนเลยเห็ดปิ่งลาบแรงเนาะลาบแรงผักหอมก็แห้งไปเลยกไ,ไ,นะไก่ก็มีไข่ทวนเลย ไก่ก็ดิไก่ให้มกบ้างเน,นี้ยมันได้อีกว่าอเอาลองเบิ้งมาจะหลายเที่ยวเราไม่ได้เอาตัวเมยวียมาเที่ยวนี้เอาเราลองเบ,งบงิ้งเพราะมันมันเมื่อนไก่เลยไก่เลยไก่อยู่เบิงมันเหมิดแล้วสองสามมันไข่ไปสามหน่วยละสี่หน่วยแต่แมันไขนะ่ไหมสี่หน่วยเพื่อนะ ผ่านเกล็ดเพกระปิ่งปลาไว้ได้ไปผูกปลาเพื่อเตยผูกในผ่านปลาลุดได้ปลาหลายแล้วเพื่อนเมื่อยได้สองสามเธอปิ่งยี้มาเบิดไปหัวเตยผูกไก่นียนะปิ่งกับตูบปลาไม่เท่ากันีต่ไก่ของคนมาค้างไว้เลยทุกคนเลปิ่งไว้ถึงปลาเนี่ยปลาปกเกลดมาค้างไว้เนี่ย ีมันสุกไวเนาะทุกคนตอนนี้เขาก็ได้กินเผาเป็นหน้าอิ่มเหียบร้อยเนาะไก่ก็ได้ขางไว้แล้วไก่กับปลาแน่เนาะที่ได้ปิดคลิปรู้ไ่มที้ทุกคนเลยผมขอบคุณใจทุกคนที่ติดตามรับชมเนาะคลิปหน้าเจอกันใหม่ทุกคนเลยบ๊ายบาย